สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ เราก็มาถึงเฮือนจิตคำ ถนนสหัสขันธุ์ไดโนโรดนะคะ บ้านคอยแล้วเด้อนะคะ มาพบกับเจ้าตัวกระต่ายน้อยน่ารักที่อยู่หน้าบ้านนิดนึงนะคะ ก็ตอนนี้รอสำหรับที่จะ ใส่บาตรนะคะ ก็แต่เช้าก็รอนานแล้วล่ะ ทราบว่าพระท่านติดกิจของสงฆ์ด้วยวัดหนึ่งนะ น่าจะเหลืออีก วัดหนึ่ง ก็เดี๋ยวคงจะมานะคะ แต่ดูนิดหนึ่งนะคะ อืม เราก็รอ กับเจ้าตัวนะ เอาไว้ยังไง แกรอนานไหม รอนานไหมเอ่ย อืม โอเค รอนาน อืม ฮัลโหล ที่สุดก็ได้มาอยู่ถนนคนเดินสหัสขันธุ์ไดโนโรดแล้วนะคะ ในเช้าวันนี้ประมาณหกโมงกว่านะคะ อืม ตอนนี้รอที่จะใส่บาตรอยู่ พระท่านก็ จะมาแต่เช้า อุ้ย นั่นใช่ไหม เออ นั่นใช่ไหมนะคะ ตอนนี้อยู่ที่หน้าเฮือนจิตคำอืม หน้าเฮือนจิตคำก็จะมี ร้านตัดผมเฮือนจิตคำนะคะ ตอนนี้ยังเช้ายังไม่ได้เปิดร้าน อืม อีกสักหน่อยก่อน แล้วก็มาพบเจ้าตัวนี้ เออ ฮัลโหล แกต้องเรียก มาเลยเด้อตาสาวตาสาว กิน กินน้ำเต้าหู้ร้อนๆ มื้อเช้านี้ไปตลาดเช้าเด้อพี่น้อง